อาม นี่หมายความว่ายังไง ถุงยางนี้คุณเอาไปใช้กับใครมา
จะซ้อซีอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ผมทำงานมันเหนื่อยๆ ผมอยากจะพักผ่อน แล้วก็ข้าวเนี่ย ผมไปกินละ กินไม่ลง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอาม หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะอามอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย อะไรนักหนาวะฮะ ผู้หญิงพวกนั้นอ่ะ เป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของผมเท่านั้นแหละ พวกมันได้เงิน ส่วนผมได้ความสุขมันก็แฟร์ๆกันนี่นะ
คุณเห็นผู้หญิงเป็นตัวอะไรอะ ถึงกล้าพูดนะผู้หญิงเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์อะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูงั้นนะ
อาม ทำไมคุณถึงได้เร็วขนาดนี้ คุณกล้าเหยียบย่ำแม้กระทั่งเพศแม่ตัวเองเลยเหรอ
มึงกล้าว่ากูงั้นเหรอ ว่ากูเลวงั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
กล้าตบกูงั้นเหรอฮะฮะ
ได้ยินมั้งลูก
นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะถ้าลูกฉันตายไปนะฉันเอาแกตายแน่
แค่นี้ยังไม่ตายหรอกค่ะ
แกกล้าพูดแบบนี้ได้ยังไง นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
ทำไมฉันจะไม่กล้าคะ คุณเนี่ยเป็นแค่แม่ผัว ไม่ใช่แม่ฉันสักหน่อย
ก็อย่างว่านะ ของเก่าแก่อย่างเธอใครเขาจะกินได้ตลอด ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสมเพช
ทำไมจะกินไม่ได้หรอคะคุณแม่ ในเมื่อพ่อของอาม หรือว่าผัวของแม่ ก็ยังกินแม่อยู่ ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่อามเนี่ย ยังกินของเก่าของแก่แบบหนูได้เหมือนกัน แปลกจังเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เนี่ย ไปเอาสันดานเหี้ยๆแบบนี้มาจากใคร เอ๊ะ หรือว่า มันตกทอดมาจากแม่สู่ลูกกันแน่
มึงเขาว่าแม่กูเหรอ ฮะ
แค่เนี้ย มันยังไม่เจ็บเท่าที่มึงกับแม่มึงทำกับกูหรอกนะ วันเนี้ย กูไม่เอามึงตายตรงเนี้ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
เอาไปซักด้วย สมน้ำหน้ามัน
เกะกะชิบหายเลย
พรุ่งนี้มึงไปหย่ากับลูกกูเลยนะ
ฉันหย่าอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันเนี่ยก็จะไม่มีวันทนกับบ้านนรกนี้เหมือนกัน
ผู้หญิงที่แต่งงานมีครอบครัวอย่างแก ใครเขาจะเอาไปเริ่มต้นใหม่ คงยากหน่อยละ
เก็บปากของคุณแม่ไว้กินข้าวเถอะนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงชีวิตของหนูหรอกค่ะ เป็นห่วงตัวเองก่อนเนาะ แก่ขนาดเนี้ย จะเข้าโรงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แม่ พอแล้วครับ โม คือ ผมผิดไปแล้วโม ผมขอโทษนะ คุณให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งนะผมสัญญาว่า ผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
ไม่มีมึงอยู่ในชีวิตกูเนี่ย ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะ กูจะบอกมึงไว้ให้นะอาม ผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้อ่อนแออย่างที่มึงคิดหรอก คุณแม่คะ ก่อนที่ลูกชายของคุณแม่จะไปเอากับใครเนี่ย ก็พาเขาไปตรวจอวัยวะก่อนนะคะ
นี่ป้า จ่ายค่าคุ้มครองให้ผมหรือยัง ถ้าไม่จ่ายอ่ะก็ไปขายที่อื่น รู้ไหม ที่เนี่ยผมคุม
เท่าไหร่อะจ๊ะพ่อหนุ่ม
100
ป้าไม่มีอ่ะป้าเพิ่งมาขายเอง
ในมือนั่นไง เร็ว
ป้า รีบทอนเงินผมมาสิ
ป้า นี่มันแบงค์ปลอมนี่ กล้าแบงค์ปลอมมาให้ผมเหรอ
แต่แบงค์ร้อยแบงค์เนี้ยป้าเพิ่งได้จากคนนี้เองนะ
เดี๋ยว ใครให้มึงไป
ทำไม มึงจะทำอะไรกู
มึงรู้ไหม เอาแบงค์ปลอมมาใช้แบบนี้ ว่าผิดกฎหมาย ทั้งจำทั้งปรับเลยเว้ย
มึงอย่ามาใส่ร้ายกูนะเว้ย
20 บาทจ้ะ
ครับ
จะจ่ายก็รีบจ่ายสิ ฉันรออยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ลูกค้าคะ ขอเปลี่ยนใบใหม่ได้ไหมคะ ใบนี้มัน
ผมไม่ซื้อละ
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย กี่บาทคะ40 บาทจ้ะ ไม่ใส่ถุงแล้วค่ะ ใส่จ้ะ
พ่อหนุ่มไหนป้าขอดูแบงค์หน่อยสิ นี่มันแบงค์ปลอมจริงๆด้วยนี่
จะหนีไปไหน แต่ว่าจะเพื่อสังคม แกรู้ว่าป้าแก่ขนาดนี้ แกยังจะหลอกเงินป้าได้อีกเหรอ ฮะ
เฮ้ย ปล่อยกูนะเว้ย
เอาหลักฐานนี้ไป แล้วกลับมาส่งตำรวจ
โอ๊ยนะครับเว้ย
ป้าครับ ต่อไปเนี้ยก่อนจะรับเงินจากลูกค้า ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ กว่าเราจะได้ผลกำไรมาแต่ละบาทอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ การไว้ดีกว่าแก้ คนพวกนี้จะใช้ความซื่อของเราทำมาหากิน
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่มสุดหล่อ ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มสุดหล่อเนี่ย ป้าคงแย่แน่ๆเลย
ขอตัวก่อนนะครับป้า
จ้า
หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ